สวัสดีครับ มาดูสินค้าตัวใหม่จาก ORICO กันนะครับ ตัวนี้เป็น Thumb Drive High Speed Solid State Performance นะครับ เป็น Thumb Drive พกพา USB A ซึ่งสามารถเสียบกับคอมพิวเตอร์ USB 3.2 Gen 1 ได้นะครับ USB 3 ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ความเร็วเท่ากับพก SSD นะครับ แต่ตัวนี้พกง่ายกว่า ก็ทาง ORICO ส่งมาให้ทดสอบแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาตัว thumb drive ความเร็วสูงก็ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับสเปคตัวนี้ก็เป็นตัวบันทึกข้อมูลทำงานได้อย่าง stable speed ไม่ drop นะครับ แล้วก็ความเร็วในการ transfer ข้อมูลอยู่ที่ 405 เมกะไบต์ per sec นะครับ ผมทดสอบแล้วจริงๆทำงานได้ไม่เต็มนะครับ แต่ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเป็นการยืนยันนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้คุณภาพ ก็เรียกว่าเป็นสินค้าค่อนข้างเกรดดีเลยแหละนะครับ ไม่ใช่ thumb drive กะโหลกกะลาทั่วๆไป มาพร้อมประกัน 1 ปีนะครับ มาดูด้านในกัน ผมทดสอบแล้วหลังจากที่แกะมาสิ่งแรกที่ประทับใจเลยนะครับ ก็คือน้ำหนักครับ น้ำหนักเยอะมาก เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เนี่ย คือปกติยกอย่างเงี้ยครับ เนี่ยลองสังเกตดูนะครับ น้ำหนักมันรู้สึกเลยว่าข้างในเนี่ยตันๆเต็มๆนะครับ ในการทดสอบน้ำหนักนะครับ ก็ลองดูนะ ผมจะจับไว้อย่างนี้ให้ดูนะครับ พอวางมือเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะมาก คือต้องขออภัยด้วยผมไม่มีเครื่องชั่งอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยไม่ได้ชั่งให้ดู แต่ว่าลองมาดูวัสดุนะครับ ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นหนังนะ แล้วก็ด้านหลังเป็นที่ห้อยสาย มีหนัง แล้วก็บริเวณนี้นะครับ จะเป็น เงานะครับ เนี่ย สวยเลยครับ ออกแบบมาได้ดูดีนะครับ USB 3 สีฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโค้ด เล็กน้อย 128 กิก ค่อนข้างสวยเลย สำหรับคนที่อยากได้ USB ที่ความเร็วสูงคุณภาพเทียบเท่า SSD ก็ตัวนี้ครับ รู้สึกได้เลย ลองไปอ่านคอมเมนต์ในร้านที่ผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ผมจะทดสอบกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่ด้วยการเสียบ USB ที่ USB 3.1 นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต USB 3.1 ตอนนี้คอมพิวเตอร์เจอแล้วนะครับ ด้วยตัวนี้เขาจะไม่มีไฟนะครับ ก็อาจจะต้องฟังแล้วก็ดูว่ามีไดรฟ์โผล่ขึ้นมาหรือเปล่า ตอนนี้ในคอมพิวเตอร์เจอไดรฟ์แล้วนะครับ เป็น ORICO -UFSD นะครับไดรฟ์ I หลังจากที่เราเข้ามาผมมีการทดสอบด้วยการเขียนข้อมูลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบการอ่านข้อมูลแล้วก็เขียนไปยังคอมพิวเตอร์ ทางซ้ายตัวนี้เป็น ORICO Thumb Drive นะครับ ส่วนทางขวาด้านบนเป็น ฮาร์ดดิสก์แบบ SATA SSD แบบ SATA นะครับ ส่วนด้านล่างเป็น SSD แบบ M.2 ทางขวาเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับ ในการอ่านข้อมูล ผมลองทดสอบด้วยการอ่านไปยัง SSD SATA นะครับ ความเร็วได้ประมาณ 340 เมกะไบต์ per sec นะครับ จากความเร็วเต็มที่เขาเขียนไว้ก็คือ 405 ก็อยู่ประมาณนี้ ลองสังเกตไหมครับ ก็ค่อนข้างจะคงที่นะ ในการอ่านนี่ก็ถือว่าเร็วพอสมควร ผมไม่แน่ใจว่าอั้นอยู่ที่เครื่องคอมผมหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนถัดไปในการอ่านข้อมูลไปยัง M.2 ครับ ด้านล่างดูความเร็วนะครับ ก็เท่ากันครับ ประมาณ 350 เมกะไบต์ per sec นิ่งๆ นะครับ ตามสเปคที่บอกเลย นิ่งๆ จริงๆ แต่ว่าก็ได้ความเร็วไม่เต็ม 100% นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นที่เครื่องคอมผมก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาบอกว่า support USB 3.2 แต่ว่าของผมมันเป็นแค่ 3.1 นะครับ มาทดสอบการเขียนข้อมูลกันนะครับ ผมจะเขียนข้อมูลจาก SSD SATA จากเครื่องคอมไปยัง Thumb Drive ORICO นะครับ ด้วยไฟล์ขนาดใหญ่ประมาณ 35 กิกนะครับ ความเร็วในการเขียนข้อมูลในการทดสอบชุดแรกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 135 เมกะไบต์ per sec นะครับ ทดสอบการเขียนข้อมูลชุดที่ 2 นะครับ จาก M.2 ในเครื่องคอมไปยัง Thumb Drive ORICO นะครับ ตัวนี้เป็น DVD พวก ISO ไฟล์นะครับ ความเร็วก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ประมาณ 135 เมกะไบต์ per sec เช่นเดิม คิดว่าน่าจะได้เท่านี้นะครับ ส่วนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เครื่องคอมหรือเปล่า เนื่องจากว่าเป็น USB 3.1 นะครับ ผมลองจับดูแล้วนะครับ ตัว thumb drive ก็ไม่ได้ร้อนนะ ผมยังจับได้สบายๆ แต่ค่อนข้างอุ่นนิดนึง เนื่องจากว่าเขากำลังเขียนข้อมูลอยู่นะครับ เขียนอย่างต่อเนื่องนะสำหรับตัวนี้ผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ดี ถ้าเกิดใครต้องการ USB พกพาขนาด thumb drive เอาไว้ transfer ข้อมูลนะครับ ในการอ่านจะค่อนข้างเร็วมาก แต่ว่าการเขียนก็จะ drop ลงมาน่าจะครึ่งนึงนะครับ ก็เป็นสินค้าทางเลือกนะครับ แต่ถามว่าจะเร็วขนาดตัวนี้ไหม ผมมองว่ายังเร็วสู้ตัวที่เป็น external box ที่ใส่ตัว SSD M.2 ชุดนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเร็วค่อนข้างมากนะครับ บางตัวเนี่ยที่ผมถืออยู่นี้ก็ความเร็วประมาณ 400 เมกะไบต์ per sec เลยนะครับ ในการอ่านและเขียนค่อนข้างสูง ถ้าเกิดว่าใครที่ ชอบขนาดเล็กก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชอบความหลากหลาย สามารถที่จะประยุกต์อย่างอื่นได้ กรณีที่ถอดออกจากตัว external box ก็ไปใส่คอมได้ หรือมีการโยกย้ายจากคอมพิวเตอร์มาใส่ external box ได้ก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็คือซื้อตัว M.2 มาใส่ แล้วก็ซื้อ external box มาใส่ กรณีที่คุณ ถอดออกมาจากคอมพิวเตอร์ คุณก็โยกย้ายมาใส่ external แบบนี้ หรือคุณซื้อตัวใหม่ คุณก็เอาตัวเก่ามาใส่ external box แบบนี้มาใช้ก็เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ ORICO เขาก็มีหลายรูปแบบหลายรุ่นมากๆ ลองเลือกใช้ตามชอบเลย มีหลายแบบหลายลวดลายนะครับ ผมก็มี 3 ตัวนะครับ เอามาฝากเพียงเท่านี้ ทางเจ้าของแบรนด์เขาส่งมาให้ทดสอบก็ทดสอบข้อมูลจริงนะครับ ให้ทุกท่านเป็นทางเลือกเอาไว้เผื่อกรณีที่คุณมองหาอยู่ ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ดูสวยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ORICO ก็เป็นอีกแบรนด์ที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านกล่อง enclosure อยู่แล้วนะครับ หลายๆโมเดลที่เขาออกมาก็มีทั้งแบบประหยัดแล้วก็แบบคุณภาพสูงก็เลือกใช้ตามชอบนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ